ทำไมอยู่ดีๆก้อยถึงเลือกจะเป็น VTuber ตัวเล็กที่สุด ซึ่งจริงๆ น่าจะมีคนที่ตัวเล็กกว่านี้ แต่ถ้าเอาตามสัดส่วนของมนุษย์ปกติแล้วเนี่ย ถือว่าก้อยตัวเตี้ยมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของหุ่นเซ็กซี่เหมือนกับคนอื่นเขาแต่สังเกตว่าก้อยเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยพอเห็นเต็มตัวมันก็มีแอบเด้งบ้างนะ ก้อยก็ไม่อยากให้ใครมามองว่าตัวก้อยเนี่ยเปิดช่องมาเพื่อเน้นเกี่ยวกับเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศคือจริงๆก้อยยินดีกับการที่ตัวเตี้ยนะ แต่ถ้าถูกเรียกบ่อยๆว่าเตี้ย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 เนี่ยไม่แน่นะ อาจจะมีอารมณ์บ้างก้อยตัวจริงไม่ได้เตี้ยมาก เพราะฉะนั้นจะเรียกเจ้าเตี้ยก็ไม่ถูกนะ ประมาณโลลิคุณลุงวัย24อ่ะอุตส่าห์ไปเปิดดู ใช่ใช่ใช่คือก้อยอะตั้งโปรไฟล์เอาไว้แบบนั้นเพราะว่าก้อยอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยก้อยอะไม่ได้โกหกนะก้อยเนี่ยคุณลุงเลย ใช่ต้องเรียกว่าไม่สูงนะนิสัยก้อยอ่ะคุณลุงล้วนๆคนอายุแบบก้อยเนี่ยประมาณเนี้ยไม่มีใครเขามานั่งแต่งเพลงกันหรอกเพราะต้องใช้ชีวิตแบบคนปกติวัยรุ่นเขาใช้กันยังไงอ่ะกินเที่ยวนอนหาแฟนใช่ไหมการตั้งอวตารตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกให้รู้ว่าจริงๆเนี่ยแม้ก้อยจะตัวเล็กแต่ว่าจริงๆก้อยอายุบรรลุนิติภาวะไปแล้วจะมามองว่าเป็นโลลี่แบบเด็กๆไม่ได้ YouTube เขาบอกว่าถ้าอายุต่ำกว่า 13 ปีจะไม่สามารถไลฟ์สดอะไรแบบนี้ได้เอาเป็นว่าเนี่ยสาเหตุที่เขียนโปรไฟล์เอาไว้ว่าเป็นคุณลุงซึ่งจะบอกว่าเป็นคุณลุงจริงๆก็ได้เลยและทุกๆที่เนี่ยก็จะบอกแบบเนี้ยเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยใครมองว่าเอ๊ะทำไมก้อยเนี่ยนิสัยเหมือนกับคนแก่ๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเออก้อยบอกไว้แล้วนะที่โปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็นที่ X Twitter หรือที่ Blue Sky ว่าแต่ไปกดติดตามไว้ที่ X แล้วหรือยัง